ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม PUT TV นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนชุดกลห่วงสี่ห่วงนี้นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเขาเล่นยังไงครับบางคนสงสัยว่าผมทำไมหัวโล้นนะครับ ผมบวชนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะโชว์ให้ดูก่อน ผมก็ยังเล่นไม่เก่งนะครับ ก็เป็นอันนี้ เป็นอุปกรณ์มายากลนะครับ อุปกรณ์มายากลทำเองก็ได้นะ แต่ผมว่าซื้อดีกว่าไม่แพงครับ40-50 บาทเอง นะ อย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเขาเล่นกันยังไง ถ้าพร้อมแล้ว intro มา
Bass in your face. What the hell is going on down there?
ไปดูวิธีการ สอนกันเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ รอบสามนะ รอบสองรอบสามแล้วไม่รู้ รอบสองไง ครับวิธีการเล่นนะครับ มันไม่ได้ยากเลย หลักการมันอยู่ง่ายๆดูนะ อันนี้มันเป็นรูครับ มันจะเป็นรูแค่อันเดียว นี่ อันเนี้ยมันเป็นรูเนี่ย แค่อันเดียวนะ อีกสองอันนี้คือมันไม่ได้เป็นไรเลยนะครับ หลักการมันง่ายๆครับ เวลาเล่นครับ อีกสองอันมันก็ส่วนนี้นะมันจะติดกันมาอยู่แล้วนะ มันไม่สามารถเอาออกได้นะครับ เวลาซื้อมาก็ติดอยู่แค่นี้มันเป็นอุปกรณ์มายากลนะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ สั่งเอาใน Lazada นี่จะประมาณ 40-50 นะ ผมเห็นอยู่ผมสั่งมาประมาณ40 บาท รวมค่าส่ง 30-70 บาท 3 วันถึงบ้านครับ ถ้าสั่งจากต่างประเทศก็ไกลนะแต่นี่ผมไม่ได้ขายนะ ครับ วิธีการเล่นนะครับ เราก็หยิบมันนี้มา บางคนอาจจะใช้ด้านบนนี้นี่เลยผมเอามือเนี่ยปิดด้านบนไว้ ถ้าคนหัดใหม่ก็ตอกใกล้ๆก็ได้ครับตอกตรงนี้หนึ่งสอง ตอกใกล้ๆอย่างนี้เข้าเอาก็ได้ ถ้าคนเริ่มเล่นเป็นแล้วขยับมาเรื่อยๆขยับมาเรื่อยๆขยับมาอยู่ตรงนี้หนึ่งสองสไลด์ขึ้นปุ๊บปุ๊บสไลด์อย่างนี้เห็นไหมมันจะเกาะแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้เอง ผมจะไม่เอามือปิดไว้นะ นี่ หนึ่งสองสไลด์ขึ้น โอ๊ยนี่เห็นไหม ติดแล้วแต่ถ้ามีมืออ่ะมันจะมีตัวกันไว้อย่างเงี้ยดูดิ หนึ่งสอง มันจะมีแบบว่าตัวกันไว้ เวลามันเข้าเดี๋ยวผมจะ slow ให้เพื่อนๆดูนะดู slow นะว่ามันเป็นยังไงเวลาเข้าสมมุติเราจับไว้อย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม มันก็จะเข้าอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนถ้าใครอีกบางคนเขาอาจจะถนัดอย่างนี้ก็ได้ตอกนี่เอานิ้วก้อยบังไว้อย่างนี้ นิ้วก้อยบังไว้อย่างนี้ต่อเข้าหนึ่งสอง แต่ผมไม่ถนัดไงอย่างนี้หนึ่งสอง มันก็ไปนิ้วก้อยให้เร็วผมไม่ถนัดนะผมถนัดแบบนี้มากกว่าครับ มือจับอย่างนี้หนึ่งสอง เวลาเล่นเราครั้งแรกเราเอาเข้าได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครั้งต่อไปเราก็หยิบอันนี้มาเคาะปึ๊บไม่งั้นก็เป่า ปึ๊บเพราะอันนี้มันติดกันอยู่แล้วครับวิธีการเล่นไม่ยากคือเฉลยมันอยู่แค่มันมีรูเดียวครับ แล้วเวลาเล่นเราต้องเอามือจับรูไว้ตลอดนะครับ จากนั้นเราก็อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เคาะหนึ่งสอง เข้ามาแล้วนะเห็นไหม สี่เป็นสี่ห่วงเรียงกันอย่างนี้สังเกตทุกคนครับเขาจะเอามือจับห่วงที่สามไว้ สังเกตนะ ห่วงที่สามเขาจะมือจับไม่งั้นเขาก็จะจับอย่างนี้ เนี่ยปล่อยห่วงที่สองเอานี้ขึ้นไม่งั้นเขาก็จะจับอย่างนี้สังเกตนะ นี่เขาจะจับไว้เพราะตรงนี้มันคือมันมีรูครับสามารถใส่ได้ เวลาเล่นต่อหนึ่งสองสามเห็นไหมมาเข้าไปหมดแล้ววิธีการถอดออกนะครับ ถอดออกนะ นี่แล้วก็ มันจะมีรูอย่างนี้ใช่ไหมเราหมุนหมุน หมุนอย่างนี้ออกมาเลยเห็นไหมถ้ามีมือบังก็จะเป็นอย่างนี้ หมุนหมุน ออกแล้ว หมุนหมุน อ้าว ออกละ หมดละ เราก็โชว์ให้เขาดูว่า มีสี่อันจริงๆ นะ ไม่ได้มีห้าอันอย่างนี้ สามารถเล่นต่อหน้าท่านผู้ชมได้เลยนะครับ ไม่ได้ว่า ไม่ต้องแบบว่ามีคนล้อมเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามายากลนี้มันไม่ได้อะไรมากมาย แค่ว่ามือปิดไว้นะครับ ก็หลักการมันก็ง่ายๆ ครับ ไม่ยาก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง PUT TV นะครับ ตอนนี้ก็จะถึง 100 ซับแล้ว ขาดอีก 2 ซับ ช่วยกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ รอดูคลิปใหม่ได้เลย ซึ่งอันนี้ผมก็เคยทำแล้วนะครับ ในคลิปก่อนๆ ใครยังไม่เคยดูก็ไปเลื่อนดูได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ผมก็อยากลองทำ YouTube เฉยๆ นะครับ ผมชอบนะครับ ผมก็อยากทำนะครับ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย